ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี เก้าแสน บาท การันตีผลตอบแทนรวม เจ็ดพันสองร้อย บาท ถูกรางวัลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รางวัลไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ให้คุณได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับ สามารถออมผ่านสลาก ออมสินนะครับ หน้าเป็นแบบใบสลากหรือในรูปแบบดิจิทัลก็ได้ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับ ในรูปแบบ สลากนะครับ ในรูปแบบสลากเป็นใบเนี่ย เข้าสู่งวดที่ หกร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลนาน สิบสอง เดือน รางวัลที่หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบจะโอนทั้งเงินต้นดอกเบี้ยและก็รางวัลนะครับ ให้เลยนะ รางวัลเนี่ยจะโอนให้ทุกๆเดือนอยู่แล้ว ถ้าคุณถูกนะครับ ส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ ในรูปแบบของตัวดิจิทัลผ่านแอป mymo เนี่ย ก็เข้าสู่งวดที่ หกร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ข้อดีของสลากดิจิทัลก็คือไม่จำเป็นต้องไปสาขานะ สามารถซื้อผ่านแอป mymo ได้ง่ายๆ ทุกๆวันยกเว้นวันที่ออกรางวัลนะครับ รายการข้อดีนะครับของสลากดิจิทัลนะก็คือ หนึ่ง สรุปรวบรวมสลากดิจิทัลทั้งหมดไว้ที่หน้าจอเดียว แล้วก็ฝากถอนตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ ยอดคงเหลือของสลากดิจิทัลได้ด้วยตัวคุณเองผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ มีการแจ้งเตือนผลการถูกรางวัลนะครับผ่าน notification นะครับเมื่อถูกรางวัลของสลากนั้นนะแล้วก็สามารถที่จะลงทุนต่อหน่วยไม่มากนะครับ มีครบอายุก็โอนเงินเข้าบัญชีคู่โอนให้อัตโนมัติ สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับ สามารถฝากได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากก็คือ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง สิบสอง งวดด้วยกัน หน่วยนะครับ หนึ่งร้อย บาทต่อหน่วย ฝากครบ หนึ่ง ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วย หรือร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปี ในกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือน หักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากครบ หก เดือนแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย เงินรางวัลนะครับ มีการปรับเล็กน้อยนะครับ รางวัลที่หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาท หนึ่ง รางวัล รางวัลที่สอง มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท หนึ่ง รางวัล รางวัลที่สาม มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ห้า รางวัล รางวัลที่สี่ มูลค่า สามพัน บาท สิบ รางวัล รางวัลที่ห้า มูลค่า หนึ่งพัน บาท สิบห้า รางวัล รางวัลเลขท้าย สี่ ตัว มูลค่า สองร้อย บาท หนึ่ง รางวัล และเลขท้าย สาม ตัวที่มีการปรับนะครับ จากเดิม หกสิบ บาท ตอนนี้เหลือ ห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่ง รางวัล กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้น ดอกเบี้ยครบอายุนะครับระยะเวลาการฝาก หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับ หรืออัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนคืนจะได้รับ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ สตางค์นั่นเองนะครับ และการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากดิจิทัล หนึ่ง ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนะครับ โดยจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook นะครับ Facebook Live ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี เก้าแสน บาท จะได้รับ เก้าพัน หน่วย เก้าพัน หน่วยนั้น จะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย สาม ตัวเลขละ ห้าสิบ บาท จำนวน เก้า หมายเลข ห้าสิบ คูณ เก้า ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท คูณ สิบสอง ก็ ห้าพันสี่ร้อย บาท รับไปเลย เขากำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ สตางค์ คูณ เก้าพัน หน่วย เท่ากับ เก้าแสนหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถูกรางวัลทุกงวด สี่ร้อยห้าสิบ บาท คูณ สิบสอง ก็ ห้าพันสี่ร้อย บาท เก้าแสนหนึ่งพันแปดร้อย บาท บวก ห้าพันสี่ร้อย บาท เท่ากับ เก้าแสนเจ็ดพันสองร้อย บาท รับไปเลยนะครับ นะ ผลตอบแทนนะ เจ็ดพันสองร้อย บาท ก่อนจากกันนะครับ สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลเปิดจัดจำหน่ายนะครับ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอป mymo ก็สามารถซื้อได้นะครับ เปิดจัดจำหน่ายทุกวันยกเว้นวันที่ออกรางวัลนะครับ วันที่ออกรางวัลจะไม่มีการเปิดให้เปิดจัดจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะลุ้นได้ที่แนะนำสลากออมสินเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ย แล้วก็ได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับ คือเป็นรูปแบบการออมชนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเรานะครับออมนะออมแล้วก็ไม่ได้ไปขายก่อนกำหนดเนี่ยนะครับ ยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีขาดทุนหรอกนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ